บางทีเราซื้อมือถือเครื่องหนึ่ง4-5 หมื่นเนี่ยนะฮะแต่ว่าใช้ฟีเจอร์ยังไม่คุ้มเลยด้วยซ้ำไปบางคนใช้โทรอย่างเดียวจะใช้เล่น Facebook
อันเนี้ย เหมือนแบบถ้าคุณอยากใส่อะไรเข้าไปเยอะราคามันก็จะค่อยๆเพิ่มคุณใช้น้อยก็ คนชอบคิดว่า progressive คือแพงแน่ๆ
อืมอืม
สองปัญหาใหญ่นะผมเดานะหนึ่ง
ครับแพง
ตั้งว่าแพงแน่ๆสองคือมึนหัวแล้วจะไม่ได้ใช้เสียตังค์ฟรี
ครับ ครับ ยิ่งทำให้การแพงนั้นยิ่งดูแย่เข้าไปใหญ่
ใช่ใช่แต่ในความเป็นจริงก็คือ Essilor เลนส์ progressive ราคาเริ่มต้นประมาณ 3,000 บาทนะครับ
เดี๋ยวนี้ตัดได้แล้วเหรอครับ3,000
ได้ครับสมมติค่าสายตาคุณไม่ซับซ้อนเป็นอันนั้นนิดอันนี้หน่อย 3,000 แล้วคุณแล้วแต่คุณอยากเพิ่มมาฟีเจอร์อะไรเข้าไปบ้างตังค์มันก็จะค่อยๆเพิ่มแต่ถ้าคุณไม่อยากเพิ่มผมเอาแค่นี้ก็ได้ก็เป็นหลักพันแค่นั้น
และชีวิตคุณเปลี่ยนเลย อืม อืม เทียบได้กับ
หรือเอาแบบครบเลยนะ
ครับ
15,000ก็ได้
15,000นี่คือทั้งสั้นทั้งยาวทั้งเอียงก็สามารถตัดได้แล้ว
ใช่ไหมใช่เดี๋ยวต้องถามก่อนเดี๋ยวเขาบอกว่าไม่ได้ค่ะ
นะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ผมบอกได้
ได้นะได้นะ ประมาณ 15,000นี่ได้ครบแล้ว
คือ15,000เนี่ยสำหรับบางคนอาจจะฟังว่ามันดูจะแพงนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามาคิดดูอีกที เวลาที่เราตัดเป็น progressive แล้วเนี่ยมันอยู่กับเราแบบ
อันเดียว ใช่มันอยู่เกือบ24 ชั่วโมง
ยกเว้นตอนนอนเท่านั้นเองอะที่เราจะถอดออกไป
ใช่ ใช่
แล้วมันอยู่เป็นหลายปีด้วยนะฮะจนกว่าสายตาเราจะเริ่มเปลี่ยนแล้วค่อยไปตัดใหม่อีกทีนึงนะดัง
ใช่ เปลี่ยน ใช่ครับแล้วก็มันเป็นสิ่งที่คุ้มครองดวงตาเราตลอดเวลาด้วย
นั้นมันคุ้ม
ผมว่ามันคุ้มมันแบบเอาตังค์ไปซื้ออย่างอื่นแพงก็เยอะแยะ
มือถือง่ายๆครับ
ไม่คือผมไปหาหมอเนี่ยแค่กรีดกุ้งยิงเนี่ยนี่ผมโดนไปเป็นหมื่นแล้วนะ
ครับ
กรีด4 ครั้งแล้วเนี่ย
ดังนั้นเนี่ยการถนอมสายตามันเป็นเรื่องที่ยังไงก็ต้องลงทุน
เป็นเรื่องที่สำคัญจนกว่าวันหนึ่งเราไม่สบายแล้วเราตาเป็นต้อกระจกหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็วันนั้นเราก็จะแบบเสียตังค์เยอะกว่านี้แน่ๆ
อย่างที่บอกครับบางทีเราซื้อมือถือเครื่องหนึ่ง4-5 หมื่นเนี่ยนะฮะแต่ว่าใช้ฟีเจอร์ยังไม่คุ้มเลยด้วยซ้ำไปบางคนใช้โทรอย่างเดียวจะใช้เล่น
อันเนี้
Facebook เฉยๆ
ยได้ใช้คุ้มแน่ๆ
อันนี้คุ้มแล้วก็เลือกฟีเจอร์ที่เหมาะกับเราได้
ใช่ใช่ครับ
ครับอย่างแม้แต่ลูกชายพี่ดูเองพี่ดูก็แนะนำให้เขาใช้ด้วยใช่ไหมฮะ
คือลูกเนี่ยอายุ 20 ยังไม่ต้องมายุ่งกับ progressive เพราะว่าเขามีแค่สายตาสั้นเขาเริ่มมีสายตาสั้นผมก็ว่าสายตาสั้นเด็กบางคนไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นโดยเฉพาะเด็กเล็กๆเนี่ย
อ่า ครับ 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 ครับ
บางทีเด็กปวดหัวเด็กมองอะไรแล้วมึนๆเด็กรู้สึกปวดหัวบ่อย
ครับ อ่า
อาจจะเกิดจากค่าสายตาก็ได้แต่สิ่งหนึ่งที่ลูกทุกคนเป็นเหมือนกันหมดก็คือลูกคุณอยู่หน้าจอเยอะกว่าปู่
ครับ ก็จริงครับ
แล้วเป็นข้อบังคับที่ต้องอยู่แบบหนีไม่พ้นด้วย
ครับ
วันหนึ่งผมเดาว่าลูกผมน่าจะอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า6 ชั่วโมงเพราะตอนนี้เรียนออนไลน์ แล้วผมก็มีความรู้สึกว่า
ครับ
เอ๊ะถ้ามันโดนตั้งแต่เด็กเรามาโดนตอนแก่ใช่ไหมไอ้รังสี
ครับครับ
แสงสีฟ้าเนี่ย Blue UV เนี่ย
ตอนเด็กๆเรายังไม่มีจอ iPad ฮะ
ลูกผมก็เลยใช้เลนส์รุ่นที่ชื่อว่า iZen
โอเค
iZen เป็นตัวที่มี Blue UV Capture
อ๋อ
ก็คือ เมื่อแสงสีฟ้ามามันจะจับ
ดักไว้ก่อน
ดักไว้ไม่ให้เข้าตาเราเพราะหนีไม่พ้นยังไงคุณโดนแสงยิงวันละ8
ครับ อืม
ชั่วโมงอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าตอนมันแก่มันจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมมันผมยังหาไม่เจอยังไม่มีรายงานเพราะว่าเราคงมีไอโซเชียลมา10 ปีเองมั้งใช่ไหมฮะแต่เขาจะอยู่ไปอีกนานก็ป้องกัน
ใช่ใช่ ชื่อรุ่นคือ iZen เหมือนกับ
ฮะ
ให้ความสงบกับสายตาเราอะไรอย่างเงี้ยทำนองนั้นแบบพี่
ZEN อ่ะ ZEN I Zen
เหมือนนิกายเซนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับซึ่งผมมีความรู้สึกว่าเด็กทุกคนปฏิเสธการใช้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้
ครับ
แต่ป้องกันได้ และมันไม่ใช่
ซึ่ง
progressive นะ มันไม่ได้แพงแบบ progressive แล้ว มันถูกกว่าเยอะ
อืม
เหมือนแว่นสายตาเลย
ซึ่งพอใส่เข้าไปก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษใช่ไหมฮะก็เหมือนใส่แว่นสายตาธรรมดา
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร คือบางคนไม่มีค่าสายตาเขายังใส่แว่นป้องกัน UV โดยเฉพาะเลย
ลูกสาวผมมาขอเพราะว่ารู้ว่าต้องอยู่หน้าจอบ่อย
คือสมมติน้องเขาไม่มีค่าสายตา แต่เขาอยู่หน้าจอทำไมเราไม่ป้องกันให้เขา
ครับ ใช่ใช่ครับ
ยิ่งถูกใหญ่เลยไม่มีอะไรเลยนั้น
ครับ แล้วนอกจากนั้นแล้วยังมีฟีเจอร์อย่างอื่นอีกไหมฮะในสำหรับน้องเอมที่
ก็คือเมื่อมันกรอง
แนะนำ
UV แล้วมันก็จะทำให้เขาแบบอยู่หน้าจอได้นานไม่ล้า